มาดูผักอินทรีย์กันค่ะ ตอนนี้ผักสวนหน้าบ้านก็มีหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะคะ หลายอย่างค่ะ ทีนี้ทำผักอินทรีย์เป็นร้อยเลยค่ะ ทำน้ำสูตร สูตรน้ำหมักหลายหลายสูตรเลยค่ะ แล้วก็ใช้พวกน้ำยาล้างจาน เบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชู แล้วก็พวกน้ำมันผสมกัน ไล่ตัวหนอนบุ้งค่ะ ได้ผล 90-95%ค่ะ แล้วที่เหลือก็คอยจับ แล้วก็ส่วนหลังบ้านก็มีอยู่ ตอนนี้เริ่มปลูกอยู่หลายชนิดอยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวรออีกสักพักจะรีวิวส่วนหลังบ้านให้ดู ก็มีผลไม้รอบบ้านและในกระถาง ผลไม้ก็ทำเป็นรั้วนะคะ ซึ่งมาอยู่ที่นี่ยังไม่ถึง2 ปีเลยนะคะ ใกล้ๆจะถึง2 ปีแล้วอีกประมาณ2 เดือน ประมาณ2 เดือนกว่า ประมาณนี้ นี่ส่วนผักสุขภาพค่ะ ก็จะดูแลยากหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ก็ปลอดภัยแล้วก็อร่อย สุดยอดเลยนะคะ ก็ส่วนหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวก็จะมีกุหลาบสวยๆมาให้ดูนะคะ กำลังเริ่มบานแล้วค่ะ ก็ส่วนหน้าบ้านก็จะ
สลัดค่ะ
ทำมีไอเดียง่ายๆ ทำแบบง่ายๆ แต่ก็ดูว่าบรรยากาศสดชื่นดีค่ะ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม
ก็มีแมลงรบกวนหน่อยนะคะตัวบุ้ง
ถ้าถูกใจก็ช่วยติดตามให้หน่อยนะคะ
ก็คอยจับอยู่แล้วก็
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
เอา
ก็
ทำน้ำ
จะพยายามลงคลิปแล้วก็
ยาฉีดไม่ใช่ยาค่ะเป็น
พยายาม ศึกษา
ใช้น้ำยาล้างจานแล้วก็
วิธี แล้วก็
สองสามอย่างเครื่องในครัวเรือนนะคะ
ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ
เอาไปฉีดมีสูตรอยู่ค่ะ
ถ้ายังไงก็ติชมมาได้นะคะ
เดี๋ยวจะลงสูตรให้นะคะ
มีผักสลัด มากินกับพวกเนื้อย่าง มากินกับน้ำสลัดอร่อยมากเลยค่ะนี่ก็กินกับหมูย่าง กระดูกหมูค่ะ ย่างแล้วก็ กินกับสลัด ขอบพระคุณมากๆนะคะที่